นี่ตนซ่ามินว่าซั่น เอ็มเอ็มเจมี่แจงน้อง <laughs> เจมี่ ดามิเนาะไป ไปหาหลานสาวไงเพื่อนว่าซั่น
เราเป็น
เออบ่เปลี่ยนแห้ง
เก็บชุดไว้อยู่ไม่ได้ซักไว้เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่ได้เอาแว่นตามาจะไผเว้าหยังแน่
แม่ ช่วยติดตามให้อีลาหน่อยอีก อีกหนึ่งร้อยคนหลานจะถึงแสนซับแล้ว
TikTok นะคะ
ใน TikTok ค่ะ
เอาตัว
ใน TikTok นะคะอีกหนึ่งร้อยคนจะถึงแสนผู้ติดตาม ถ้าอันอื่นหมื่นสองหมื่นหรือพันสองพันหาพันคือของปลอมช่องปลอม
ไม่ได้เลย
ของจริงอ๊ะอายสกุณาพรใน TikTok คือเก้าหมื่น
ซื้อไอ้ ถุงเตาบิดเอาเอง
เก้า
ไม่ใช่ถุง
ร้อยเก้าพันเก้าพันเก้าร้อยคน
มันเลยเอาเข้าไม่ได้เลย
อีกร้อยคนก็หอดแสนนะพี่น้องเด้อ
ชุดใหญ่ๆ
และเพจก็เหมือนกันนะคะอีหลาไม่ได้ทำเพจถ้าอยากติดตามก็คือเพจของคุณย่าลำ
ตอนตอนแรก ไม่ชอบว่ามันทำเร็ว อัตโนมัติ
ซื้อมาเพจยังไงลูก
แล้วพอมา
ยาไอแฟนเพจ
ย่าอาอายแฟนเพจนี่คือ
ซักเสื้อผ้ามันชุดใหญ่เอาเข้าก็ไม่ได้
แล้วก็ อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวนะคะมี
เออ มันมันเล็กนิดเดียว
ผู้ติดตาม สี่หมื่นแปด
เวลาอบ
พันคนนะคะ
อบไม่ได้เลย
อืม
อืม มันเล็กไป
ผู้สาวกินดี
ป้ากล้าแต่ชุดเล็ก
ไม่เสีย
กินบ่ได้ดอก
ไม่พูดถึง
กัดบ่ได้
ยาย
เขียวบ่มีเขียวเหียน
อันนี้มันยาวโพดยายตกกัดทั้งดาก
เออ
ว่าจะเอาไอ้อัตโนมัติ
มันกระดูดก้อนเฮานี่บัด
มัน มันชุดใหญ่มันจะเข้าได้ทีเดียวเลย
เบิดแล้วน้ำหวานโอ้ยเป็นเยลลี่ เยลลี่แมงเกิล
เออ ได้ ทำแล้วเออ
อืมครับ
เอาเอาตัวนอกออกเอาตัวฟิตเข้าข้างใน
<laughs> เบาหวานก็ขึ้น อืมอืม อ้วนแห้งในสิรถได้
อันมันมันมีอันอันอันปั่นขาปั่นอะไรอยู่ไหม
โอ้
ซักหมดแล้วนู่นแขวนอยู่ข้างบน
ขอบคุณเสื้อสวยๆจาก น้องวีต้านะคะ วีต้า
แล้ว
ใส่ดีดีผ่ามันนี่
เก็บเข้ากระเป๋า
ไม่อยากไปใส่
ใช่บ่ได้หรอ
ตรงนี้
ครับ
<laughs> ครับมัน
กินเยอะ มันมันได้กินแบบอยากตอนไหนกินอยากตอนไหนกิน
โอ้ยหลาอมแล้ว
ถ้ามาเป็นราวอมแล้วเถอะเมื่อกี้กันข้ายอยู่ในปากให้ยายกินจะสิมาเบานะนี่บ่บ่กิน
อืม
แม่กินนะ
น้ำนี่เป็นน้ำชาชีส โอ้ย ซุปตาที่ไหนซะมันมาเป็นจังซี่
ตาปากหยา
ซุปบักมี่อะไร
บอกหยาคือตาย ปากหยาครับปากหยาเนี่ย
ยานตะยาแกง เว้าความจริงบ่ได้แกง เว้ารถได้เขาสิฟังอืม
ไปหาน้ำไปไปหมิน
มื้อนี้บ่ทันได้เข้มซ้ำซุมื้อ
อันนี้ได้กับ
หมิน
พ่อจ๋าโทรมาบ่มื้อนี้
อาบน้ำ
จะทักมา เดี๋ยวไม่กล้าโชว์หน้า
บ่เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นบ่ได้โซนาติ คักกับยาหนูเพิ่นเว้ย หวัดดียายน้อยนะคะพ่อเห็นหุงอยู่ หวัดดีทุกคนค่ะโอ้ยมันมีบ่เห็นหู
เอาพ่อเห็นหงอยู่บ่เห็นหง
บ่เห็นหุงแล
ได้ไปตัด้ไม้อยู่ด้วยกันวันนี้ไม่เห็นหู
ว บ่ได้ใส่แว่นตา
อันนี้แม่ก็ได้ตัดบ่แม่นบ่
ตัด
แม่ก็
ยายจะเคยเห็นหุงก็ข่อยบ่
ได้ เป็นบ้าสิตัดเล่นแว่นแม่ฉันว่าตัดแม่ใส่บ่ได้ดอกบ่เห็นหู
เฮาบ่เห็นหุงอีหลีเนาะ
อืม เบิ่งคนอยู่ไกลขนาดใส่แว่นเบิ่งอยู่ไกลๆแต่ว่าจักหนาสามหนาสี่หนาไปไกลๆจักเอาไม่คนบ้านเฮาตัวนี้ ตาบ่ดีบ่ดี เด็กตัดมัน
รัตนาพรสวัสดีจ้า
นอนเนี่ยแป๊บเดียวก็วิ่งลงมาข้างล่างหาแม่เหมือนเดิม มันเป็นเก่งแค่สองคืน อืม ไม่ต้องมายุ่งกับหนูนะหนูนอนคนเดียวได้
ยายอ้วนบ่เกาะ หน้าคือบานออกบานออกว่าซั่น
อ้วนก็สามสิบโล
น้ำหนักขึ้นสี่โล
ดีแล้ว
อืม
พ้นไง
สามสิบโล
อุ้ยบ่แม่นบ่ได้ขึ้นสี่โล
อืม
ตัดชุด
ตะกี้
ตัดชุดต้องขยายตูดเด้อ
ดักดักออก
เอาใส่เก้าบ่ได้ตูดกับสะโพกนี่ต้องขยาย
อืมเอา
แล้วก็เฮาเพื่อเพื่อเฮาใส่เสริมเสริมก้นน้ำ จากยี่สิบแปดก็ต้องเป็น
ไอ ไอ
สามสิบ
ไอไอตัวเดิมน่ะตัวเดิมน่ะถ้าเสริมสะโพกใส่บ่ได้ดูชุดเดิม
สะโพกสามสิบแมนค่ะ อืมใส่บ่ได้เลยสะโพกต้องสามสิบยี่สิบแปดไม่ได้ ต้องรีบบอกป้ายุ้ยเลยนะลูก
มีสองสองหรือสามชุดนี่แหละใส่ไม่ได้เพราะว่ามันติดตรงสะโพก
ติดสะโพกตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ชุดสีม่วง ชุดสีม่วงที่คุณพ่อตัดให้ใส่ไม่ค่อยได้
อืม
เพราะว่ามันจะติดตรงนี้
อืม
ใส่เด้อ
นี่ตูบ่จอยดอกจ้ะ ย่ำนั่นบอกว่าโอ๊ตเข่า
จอยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเอาซูซี่ให้สองกล่องคุณมาจอยดูมัน อันนี้ไม่ยายซื้อมา จอดรถว่าจะซื้อเนื้อกินฝนทำมากอยู่หนองหาน
พูดนะยายเบิ้ง
ไขมันก่อน
อย่าตะขี้เดียดแท้
เอามาใส่ด้วย ถ้าเจ้ากินข้าวไปแต่ข่อยกินหลายรอบแล้ว <coughs> ก็ได้กินผู้ได้กินบักลำไย
ฮะ
ผู้ได้กินลำไยเจ้าอีล่ะเออมันสิไอเด้อหัน
แม่
เฮ้ย
ไอนั่นแล้ว
สักกับน้องว่านเบิดครึ่งโล
เอออีหล่ะจะกินหลายเด้อลำไยเนี่ยบ่ดีปานใดมันดีอยู่แต่ว่าบ่ดีปานใดถ้ากินหลายมัน
อันอัน อันโลที่สองเหลืออยู่จักหน่วยเพื่อน
มันดีแต่ว่าบดีปันเลย
มันสิไอนั่นแล้วอีหล่ะสิไอ
กินคักกินแหน่เพิ่นยังเป็นห่อนในอยู่แล้ว
อยากจะบอกว่า ห้องรกมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปหรอก
โลกอยู่ไสแม่เก็บให้
นั่นแม่เก็บ
ไปซักอีกแล้ว
อุ้ยเธอจะให้ย่าเก็บให้อยู่
ไปถูให้ซุมื้อ
มันก็บ่เก็บเอง เป็นสาวเลยเด้อ มาหารายการทีวีมาถ่าย ตีท้ายครัวมันเขามาบ่บอกเนาะไปเบิ่งโอ้ยตายแล้วซุปบักมีบัดนี้
อืม
กลายเป็นซุปบักมีทันทีเลยซุปตาสิมาห้องหก
บ่ไอ้นั่นบ่เป็นหยังแต่
อืม
ไอ้ไก่สิขึ้นไปให้หยังก็ล็อกของอยู่
ว่า
กุญแจบักใหญ่นึงของหลาน
ไม่ใช่กุญแจ
มันมีพวงมาลัยหลานจะขึ้นไป
รักไหม
เออ
ไปโลก ไปโลกกุญแจอยู่ไสบุหนู
แม่ถือลงถือลง
เออกุญแจอยู่ข้างนอกคุณ
สวัสดีค่ะ เซฟเซฟเซฟช่วยไม่กินสู แล้วค่ะวันนี้อะไร ไม่มีกุ้งโอ้ อัน จะกินสุเทียหลายจะมาจะได้ข่อยก็ซื้อร้านข่อยสั่งตะกุ้งข่อยก็ซื้อตะกุ้งมามื้อนี้แล้วบ่ได้ซื้อกุ้งฝนตก
คุณแม่อยู่ระเบียงคุณแม่เปิดไฟปักระเบียงแหม่
อันว่า ว่าวันอาทิตย์จังสิซื้อกุ้งไว้ถ่าเพิ่น
ในกระเป๋าแหม่
ไปตำบักหุ่งอยู่วัดพุ่น
โอ้ยังกินซุมื้อนั่นนะกุ้งเมื่อวานนี่ก็ซื้อมาให้กิโลนึง
อือกินซุมื้อหลายคอเลสเตอรอลมันสิหลายสิขึ้น
เมื่อวานนี่ก็มาเฮ็ดปูน้ำปลากินกับมิลินพากันประสัน
ติ
ขึ้น
มื้อมาค่ำๆหั่นก็ที่บ้านนั่นก็ไปซื้อพากันไปซื้อตลาดนี่หั่น
เพิ่นบ่อยากกินแนวอื่นก็เลยเอากุ้งมาอูน้ำปลาให้เพิ่นกินพากันกิน
อือ อือ
กินอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยเมื่อเลยถ่ายรูปไปให้ลุงเพิ่นเบิ่ง
อืม
เพิ่นเลยว่าเอาเมื่อกินข้าวนำกัน
ลุงเพิ่นว่าโอ้จะแม่นมันสมาแจ๋คักซะว่าซั่น
น้องก็ป้า
สวัสดีค่ะ
กินเขาแล้วก็สิเอาเมื่อส่งให้
โอ้คนสอบล้ำ
มันซ้อมล่ำเลย
เออเพิ่นชอบเห็นบ่ล่ะ เอาอยู่ในกระเป๋าแม่นี่
ไม่เห็นหรอก
ไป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 ตาม
โอ้คนก่อนงามตัวนี้
ไป
คนก่อนงาม
ผู้ใหญ่นี่เด็กน้อย
สวัสดีค่ะแบบนี้สวัสดีค่ะ
ง่าย
แต่ยังว่าผู้เฒ่า
เอาที่
เฒ่าจ้าเฒ่า ไม่ใช่ร่างกับฟอนดีอยู่เจ้าไม่รู้
เอาผู้ฟ้อนจังไดเนาะคุณบ่เชิญก็สิเสียไปเลย
นี่แม่กับฟอนดีเลยล่ะ
ยาฟอนจังไหน
ฟ้อนงามโพดว่ามันฟ้อน
มันนะมึงมันสอนจะฟ้อนด้วยเอ้าเอ้ามึงอีหลาสอนจะฟ้อนด้วย
เวลาเราเต้น
เออเออเออเดี๋ยวกันแห่มือนึงมันมีเห็นอยู่ในคลิปอยู่ เขาไปลงอันเลี้ยว
นั่นล่ะดาดราม่าอยู่นี่
งาน งานบวชพระดุล
ดราม่าอยู่นี่
เพิ่นสึกหลับไปบุ
บ่บ่บ่คือ เงื้อ
งานบวชพระดุลจะที่มาเถียง
แค่แค่บ่แค่บ่เป็น
อืมงานบวชพระดุลแม้ใส่เสียหัน
เออไปดูจังเป็น
ญาเต้นจังไดก็เออเออโอเคโอเคโอเคพี่น้องขอลงไลน์เดี๋ยวโอ้ยลิขสิทธิ์เพลงเต็มแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณป้าบีบีด้วยนะคะขอบคุณแม่หลิวด้วยค่ะ
ขอบคุณป้าบีบีกับแม่ริวด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะแม่แม่วันที่ยี่สิบเราติดตามนะคะ ส่วนวันอาทิตย์เราจะไปทำบุญที่วัดป่าสว่างธรรมนะคะคุณย่าก็จะไปอีหลาก็จะไปแล้วก็ขอบคุณน้ำส้มโรงทานจากบ้านบีบอสมันฮักบอสน้อยแอะแอค่ะ
ว่าแต่อยากให้เลย
อืมฉันอยากเล่นหนังแบบฉันอยากเล่นหนังมันไม่อยากเล่นหนังแบบ เป็นแบบปอบท้ายทอด
จ้ะจ้ะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>